สวัสดีครับทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านมาดู ปลัดขิกกันอีกสำนักหนึ่งเนาะซึ่งผมเคยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูหลายๆครั้งแล้วเนาะสำหรับ ปลัดขิกหลวงพ่อเมฆวัดลำกระดานนะครับ ปลัดขิกหลวงพ่อเมฆวัดลำกระดานวันนี้เอามาหาให้ดูกันหลายตัวหน่อยเนาะ สองสามตัวนะครับ ก็มีหลายสภาพเนาะแต่หลังๆนี้ผมเน้นเช่าหาบูชามาแต่แบบ ยุค ยุคแรกๆของท่านเนาะ ซึ่งยุคหลังๆมานี่ท่านใช้เครื่องกึ่งๆแล้วก็จะ ถ้าไม่แพงมากนะก็จะเอามาอยู่นะแต่ หลังๆนี้ผมก็จะเช่าหาแต่ยุคแรกๆของท่านอย่างที่ผมเอามาให้ทุกท่านดูตรงนี้นะ ครับผมสำหรับประวัติหลวงพ่อเมฆวัดลำกระดานนี้ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ พออายุครบ บวช อายุครบ ยี่สิบห้า ปีท่านมาบวชตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะหลวงสำหรับหลวงพ่อเมฆวัดลำกระดานเนี่ย ก็ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผม แล้วก็ มาศึกนะครับมาศึกเป็น รู้สึกว่าจะ มาศึกออกมาแล้วก็มาช่วยทางด้านทางบ้านทำงานทำไร่ทำสวนนะครับศึกมาแล้วก็มาบวชอีกรอบหนึ่งปี สองพัน สองพันห้าร้อยสิบสอง เนาะตอนที่ท่าน มีอายุเยอะแล้วนะครับตอน ตอนที่ท่านมีอายุเยอะแล้วประมาณอายุท่านตอนนั้นก็ประมาณหกสิบสองปีนะครับมาบวชอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็จบจนกระทั่งท่านมรณภาพนะก็บวชครั้งสุดท้ายนี้ก็คือ ถึงตอนที่มรณภาพเลยนะครับผม ท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับผมสำหรับหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนี่ท่านจะโด่งดังเรื่องมากเรื่องปลัดขิกนะแต่ไม่แน่ใจว่า วัตถุมงคลอย่างอื่นของท่านจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ ผมก็ไม่ได้อ่านประวัติรายละเอียดชัดเจนนะแต่ก็ไม่น่าจะมีนะ น่าจะมีปลัดขิกอย่างเดียวนะหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานเนี่ย มีปลัดขิกอย่างเดียวนะสำหรับ สำหรับการที่ ท่าน สร้างปลัดขิกขึ้นมานี่ก็คือสมัยก่อนนะ แถวรู้สึกว่าจะเป็นแถววัดลำกระดานนี่ก็จะมีคลองมีอะไรหรือเปล่าเห็นเด็ก เห็นเด็กไปวิ่งเล่นกันแถวชายคลองบ่อยๆก็ กลัวเด็กจะมี มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะคงตะขาบกันท่านก็เลยทำปลัดขิกออกมาห้อยเอว เด็กประมาณนั้นหรือเปล่าครับก็เลยมีประสบการณ์เนาะ มีประสบการณ์ตั้งแต่นั้นนะครับก็มีคนเลื่อมใสศรัทธาไปขอจากท่าน ไม่ขาดสายนะครับ เอ่อ สำหรับปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนี่ ตามที่ผมได้ติดตามคนเล่า ให้ฟังคนพื้นที่เล่าให้ฟังท่าน ท่านทำปลัดขิกออกมาแจกนะครับก็ถือว่าเอ่อ เป็นเจตนาการสร้างที่ดีมากๆนะครับท่านทำมาแจกอย่างเดียวเนาะท่านไม่ทำออกมาขายนะสำหรับปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับ เอ่อไม้ที่เอามาทำถึงอย่างที่ผมเคยทำคลิปออกมาให้ทุกท่านดูๆกันเนี่ยไม้ที่เอามาทำหลักๆจริงๆก็จะมีสองชนิดนะครับก็คือไม้เขยตายพายกับ เอ่อ ไม้พญาค้ำเอวสองสองอย่างนะครับแต่ แต่ที่ผมได้มาก็จะมีไม้ชนิดอื่นด้วยนะก็จะมีพวกไม้เอ่อไม้เบญจพรรณพวกไม้ ไม้ประดู่ไม้ประดู่ไม้เต็งไม้ลังอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าก็มีนะก็มีแต่ว่าหาพบหาพบน้อยอยู่เนาะเจอน้อยอยู่ผมก็ได้มาแค่ตัวตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี้ยสำหรับเป็นไม้ชนิดอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้สองชนิดนี้ก็คือไม้ พญาค้ำเอวกับไม้ เขยตายพายนี้ก็ได้มาบ่อยนะครับ ครับผม มาดูปลัดขิกที่ผมเอามาให้ดูทุกท่านดูกันวันนี้นะก็ถือว่าเป็นปลัดขิกยุคแรกของท่านนะครับตัวแรกนะครับตัวแรกเนาะตัวแรกเป็นไม้พญาค้ำเอวนะเห็นเห็นไหมทำไมเป็นเป็นที่มาของไม้พญาค้ำเอวนะตรงนี้นะเขาจะเหมือนแขนคนนะนะ เขาจะเหมือนแขนคนแล้วก็ก็จะหัก หักแขนบาง บางกิ่งบางบางบางกิ่งบางก้านเขาแขนตรงเนี้ยเขาเขาจะถึงตรงนี้เลยเนาะ เออถ้าถ้าเอาขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาจะเหมือนคนค้ำเอวเลยนะ เนี่ยเขาจะเนี่ยกิ่งตรงเนี้ยเขาจะหักมาชนตรงนี้เลยเนาะ เนี่ย อันนี้ทั้งสองฝั่งไอ้อันนี้อันนี้เขาน่าจะ สึกกร่อนไปครับ ถึงทำให้ ไม่กิ่งไม่ถึงนะครับ แต่ดั้งเดิมน่าจะถึงนะดั้งเดิมน่าจะถึงแต่ว่าด้วยอายุปลัดขิกเขามากแล้วก็มีความสึกกร่อนหรือหักหักออกไปนะก็ถึงไม่ถึงนะแต่ถือว่าเป็นปลัดขิกที่มีความสมบูรณ์อยู่นะ อันนี้เป็นถือว่าเป็นปลัดขิกยุคแรกๆของท่านเนาะทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ องค์นี้ก็น่าเอ่อตัวนี้ก็น่าจะประมาณปี น่าจะประมาณปีสองพันห้าร้อยได้นะ ได้ไหม ท่านบวชรอบที่สองปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ แต่ดูดูเนื้อเนื้อ อายุของไม้น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย นะฉะนั้น รู้สึกว่าปลัดขิกหลวงพ่อเมฆวัดลำกระดานเนี่ย ตอนที่ท่าน ลาสิกขาออกไปช่วยทางบ้านเขาทำงานแล้วคาดว่าท่านน่าจะทำอยู่เรื่อยๆนะครับท่านท่านจะน่าจะทำอยู่เรื่อยๆเนืองๆนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อย นะตัวนี้นะครับผม มาพร้อมกับนี่ครับมาพร้อมกับเอ่อ ลูกสะกดนะครับมาเป็นชุดเลยครับสำหรับสำหรับปลัดขิกตัวนี้นะครับมามาเป็นชุดเลยเนาะ เนี่ยพร้อมกับเอ่อ ได้แขวนเอวนะครับได้แขวนเอวได้แขวนเอวนี่ก็เก่ามากแล้วนะครับสำหรับตัวแรกนะ ไปตัวที่สองครับตัวที่สองนี่ก็ถือว่าเป็นปลัดขิกยุคแรกๆของท่านนะ ปลัดขิกยุคแรกๆของท่านปลัดขิกยุค เอ่อยุคแรกๆของท่านก็สร้างมาประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ มันน่าจะได้นะ สองพันห้าร้อยสิบ อ่ายุคนี้น่าจะเป็นเป็นเจ้าอาวาสวัดเอ่อ เป็นเจ้าอาวาสวัดแล้วนะประมาณนั้นนะเนาะหรือ สองพันห้าร้อยสิบ ไม่แน่ใจว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหรือยังนะแต่ดูจาก การอ่าน วัสดุก็น่าประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ นะ ลักษณะที่สมควรจดจำเกี่ยวกับ ปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนี่ก็คืออย่างที่ผมบอกก็หัวนี่ก็จะมีสอง สอง สองอย่างนะครับการการแกะหัวเนี่ยก็จะมีสองอย่างก็คือหัว แบบหัวปลากระสงแบบหัวปลากระสงกับแบบหัวลูกปืนนะ แบบหัวปลากระสงหัวปลากระสงก็ดูยังไงตรงตรงนี้ครับก็จะทำเป็นหัวขึ้นมาแล้วก็ทำปลายหัวเนี่ยก็จะเป็นเรียวๆยาวๆนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหัวปลากระสงเหมือนกันนะแต่ว่าถือว่าไม่ชัดเจนนะครับอันดับ อันดับแรกก็ต้องดูหัวนะอันดับสองดูลำตัวนะครับดูลำตัว หลวงปู่เมฆวัดลำกระดานเนี่ย ตรงคอนี้จะจะจะแคบจะกิ่วนะตรงท้ายจะแคบนะ ตรงกลางป่องนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดเลยนะสำหรับปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับ ครับผมไปตัวที่สองไปแล้วก็มาตัวที่สามนะครับตัวที่สามนี้ก็ มาให้ดูแบบหัวแบบเป็นเป็น หัวกระสุนนะครับ หัวจะเป็นหัวกระสุนแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นยุคต้นของท่านนะ จะมี ฝีมือในการแกะปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสองฝีมือนะก็จะเป็นหัว หัว ปลากระสงนะครับแล้วก็หัวกระสุนหัวกระสุน ปืนอีก ชนิดหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมีสองสอง สองฝีมือคนแกะน่าจะมี หลักๆแล้วก็น่าจะมีสองคนนะครับพอมายุคหลังๆประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี้ก็เริ่มมีการใช้เครื่องมือแล้วเนาะเริ่มมีใช้การใช้เครื่องมือการกลึงแล้วนะการเริ่มมีใช้เครื่องมือเข้ามากลึงเครื่องกลึงนะครับ เพราะว่าน่าน่าน่าจะประมาณว่ามี ลูกศิษย์ลูกหาหรือประชาชนทั่วไปเข้าไป เข้าไปกราบขอปลัดขิกจากท่านเยอะแยะมากมายไม่ขาดสายนะครับก็เลยแกะไม่ทันนะ พอแกะไม่ทันเสร็จปุ๊บก็เอามาใช้เครื่องกลึงในการแกะเลยนะ สำหรับหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานเป็น ปลัดขิกของท่านเป็นปลัดขิกที่น่าใช้น่าบูชามากๆอีกสำนักหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีราคาไม่แพงนะ ยังพอที่จะให้ทุกท่านหาเช่าหาบูชามาใช้กันได้นะ เพียงแต่ว่าถ้าต่อไปในภายภาคหน้านะครับ อาจจะมีเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเนื่องจากชาวต่างชาตินะครับ ชาวต่างชาติบางทีเขาก็มาเหมาเอาไปทีหนึ่งหลายตัวหลายตัวเหมือนกันเนาะ ชาวต่างชาติอะเหมาเหมาไปเป็นสิบสิบตัวเลยบางทีมามาเอาไปก็ไปเป็นสิบสิบตัวเลยนะ สำหรับปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะ อืมที่ผมก็เดินตลาดบ่อยๆก็มีพ่อค้าแม่ค้าเขาเล่าให้ฟังว่ามีชาวต่างชาติมามา ขนเอาไปทีละหลายๆหลายๆตัวนะสำหรับปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับผมเป็นปลัดขิกที่น่าใช้น่าบูชาอีกสำนักหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดวัดลำกระดานนี้ส่วน ส่วนใหญ่หรือเปล่า ไม่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ครับน่าจะ น่าจะทั้งหมดนะครับ ปลัดขิกหลวงพ่อเมฆวัดลำกระดานทั้งหมดจะไม่มีจานนะครับถ้ามีถ้ามีจานก็พึงระวังระวังเอาไว้นะเพราะว่าท่านจะไม่จานนะครับสำหรับปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานครับ ครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ก็ขอย้ำนะขออนุญาตย้ำอีกทีนึงสำหรับ การทำคลิปของผมนี้เป็นการทำคลิปแบบ เจตนารมณ์ทำขึ้นมาเพื่อ ให้ทุกท่านนะครับใช้ ในการพิจารณาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังรูปหล่อเหรียญอะไรนี้ใช้ สังเกตและพิจารณาด้วยตาเปล่านะครับฉะนั้นการทำคลิปของผมเนี่ยจะไม่มีการซูมเนื้อให้ดูนะครับจะไม่มีการซูมเนื้อให้ดูเนาะ ก็อย่างที่บอกว่า ถ้าท่านไปเดินตลาดเนี่ยท่านจะไม่สามารถหยิบ พระทุกองค์เครื่องรางทุกชิ้นขึ้นมาส่องได้นะครับนอกจากใช้จะใช้วิธีการตรวจสอบด้วยสายตานะครับตรวจสอบด้วยสายตาสังเกตด้วยสายตาก่อนนะครับถ้าองค์ไหนเข้าท่าเข้าพิมพ์ ก็จะค่อยหยิบขึ้นมานะครับจะประมาณนั้นนะนะสำหรับวิธีการทำคลิปของผมเพื่อจุดประสงค์นั้นเลยนะครับถึงไม่ถึงไม่ทำการซูมให้ทุกท่านดูกันนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ